สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาพบกับวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนกันเรื่องการบวกตามแนวตั้งเหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นการบวกที่มีการทดนั่นเองค่ะ อ่ะงั้นเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ อ่ะวันนี้นะคะเด็กๆ ครูเนี่ยมีบ่อปลามา1บ่อนะคะ อ่ะในบ่อปลาเนี่ยมีปลาทั้งหมด234ตัวเนาะคราวนี้เนี่ย มีเด็กคนนึงนะคะได้ปล่อยปลาเนี่ยเพิ่มลงไปในบ่อนะคะ เพิ่มไปอีก128ตัวเนาะคราวนี้คุณครูอยากทราบว่าในบ่อปลาเนี่ยมีปลาทั้งหมดกี่ตัว เราก็ต้องนำจำนวนปลาที่มีอยู่แล้วถูกไหมคะกับจำนวนปลาที่เพิ่งปล่อยเพิ่มมา บวกกันถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า234บวกกับ128เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองถูกไหมคะ อ่ะคราวนี้เราไปหาผลบวกกันเลยค่ะ โอเคค่ะจากโจทย์ของเรานะคะเริ่มจากตัวตั้งของเราก็คือ234ใช่ไหมคะอ่ะวันนี้เนี่ยเราจะใช้วิธีการ กระจายเนาะการเขียนในรูปการกระจายก่อนเนาะโอเคนะคะอ่ะ234เราก็กระจายเลยค่ะเป็นตัวตั้งเนาะเราก็กระจาย234ได้เป็น200บวก30บวก4ถูกไหมคะ อันนี้ทุกคนต้องทำเป็นแล้วนะคะเพราะว่าเราเรียนกันมาแล้วเนาะโอเคค่ะต่อไปเขียนเครื่องหมายบวกค่ะแล้วก็ กระจาย128ถูกไหมคะอ่ะก็กระจายได้เป็น100บวก20แล้วก็บวก8แบบนี้เลยนะคะคราวนี้เรามาเริ่มหาคำตอบกันเลยค่ะ เริ่มจากหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยก่อนเสมอเนาะอ่ะหลักหน่วยของเรา4บวก8ค่ะเด็กๆ4บวก8ได้เท่าไหร่คะ4บวก8ได้12ใช่ไหมคะอ่ะคราวนี้เด็กๆจะใส่12เลยไม่ได้ถูกไหมคะเพราะว่าหลักหน่วยเนี่ยจะเป็นเลขตัวเดียวถูกไหมคะเราไม่สามารถใส่12เลยได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูขอไปทดนิดนึงนะคะอ่ะ8บวก4หรือ4บวก8เนี่ยได้เป็น12ใช่ไหมคะอ่ะนี่ครูทดนะ12เนี่ยครูนำมาเขียนในรูปกระจายก่อน12เนี่ยก็คือ10บวกกับ2นั่นเองถูกไหมคะคราวนี้หลักหน่วยของ12เนี่ยก็คือ2ถูกไหมคะครูก็นำ2เนี่ยไปใส่ ในหลักหน่วยของเราเลยก็คือในคำตอบของเราครูนำ2ไปใส่เนาะส่วน10ครูเอาไปไหนคะ อ่ะ10เนี่ยเราจะเอาไปทดไว้ด้านบนของหลัก10นั่นเองค่ะเพราะว่า หลัก10ก็ต้องไปอยู่กับหลัก10ถูกไหมคะจำง่ายๆพวกเดียวกันก็ต้องอยู่ด้วยกันเนาะ12เนี่ยมันเกิดจาก10บวก2 2เนี่ยคือหลักหน่วยแล้วก็นำมาใส่ได้เลยในหลักหน่วยแต่10เนี่ยก็คือหลัก10ถูกไหมคะเราก็เอาไปทดไว้ในหลัก10นั่นเองค่ะ โอเคคราวนี้ใส่เครื่องหมายบวกหน้า2ค่ะแล้วก็เรามาเริ่มคิดในหลัก10ของเราต่อเลยนะคะหลัก10ของเราเนี่ยก็คือ30บวก20ถูกไหมคะ30บวก20เนี่ยได้เป็น50ถูกไหมคะแต่เราจะใส่50เลยไม่ได้ค่ะเราต้องบวกกับตัวทดอีก10ก็คือที่เราทดมาเมื่อกี้อีก10ถูกไหมคะเราก็ต้องบวกเข้าไปด้วยค่ะจาก50เพิ่มไปอีก10ก็เป็น60นั่นเองถูกไหมคะเพราะฉะนั้นหลัก10ของเราก็คือ60นั่นเองค่ะ ใส่เครื่องหมายบวกค่ะแล้วก็ไปหลักร้อยเลยเนาะหลักร้อยเนี่ยก็คือ200บวกกับ100 200บวกกับ100ก็คือ300นั่นเองค่ะเด็กๆเราได้คำตอบของเราแล้วค่ะกลายเป็น362นั่นเองค่ะแล้วก็ตอบเป็นตัวเลขไทยแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ1ข้ออันนี้ก็คือเป็นการบวกที่มีการทดนะคะ แรกๆเนี่ยอาจจะสับสนนิดนึงเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราฝึกทำไปแล้วก็ เราก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะโอเคค่ะคราวนี้ เราไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลย284บวก683เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเนาะ284ตั้งค่ะ เริ่มกระจายเลยค่ะ284เนี่ยกระจายได้เป็น200บวก80บวกกับ4ถูกไหมคะต่อไปค่ะใส่เครื่องหมายบวกเนาะแล้วก็กระจาย683ใช่ไหมคะ683เนี่ยกระจายได้เป็น600บวก80บวก3ถูกไหมคะคราวนี้เรามาเริ่มคิดจากหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยของเรา4บวก3 4บวก3ได้เป็น7ถูกไหมคะ7เป็นเลขตัวเดียวถูกไหมคะก็ใส่7เฉยๆได้เลยเนาะ ไม่ต้องมีการทดถูกไหมคะเพราะมันยังไม่เกิน10เนาะโอเคค่ะต่อไปใส่เครื่องหมายบวกแล้วก็ไปหลัก10ต่อเลยค่ะหลัก10ของเรา80บวกกับ80 80บวกกับ80ก็คือ8บวก8นั่นเองค่ะเด็กๆ8บวก8ก็ได้เป็น16ใช่ไหมคะแต่มันอยู่ในหลัก10มันก็กลายเป็น160ถูกไหมคะ80บวกกับ80กลายเป็น160แต่ครูจะเขียน160เลยไม่ได้เพราะว่า100มันก็ต้องไปอยู่กับหลักร้อยถูกไหมคะ ครูขอทดนะคะ80บวกกับ80ของครูเนี่ยได้160ถูกไหมคะครูก็กระจายค่ะ160ครูก็กระจายเป็น100บวกกับ60ถูกไหมคะคราวนี้160เนี่ยหลัก10ก็คือ60ถูกไหมคะ60ครูก็นำมาใส่เป็นคำตอบในหลัก10ได้เลย โอเคไหมคะ แล้วก็100 100เราก็นำไป ทดไว้บนหลักร้อยแบบนี้โอเคไหมคะ ก็160ครูกระจายเป็น100บวกกับ60ถูกไหมคะ60เนี่ยครูก็นำมาใส่ไว้ที่หลัก10ส่วน100ครูก็นำไปทดไว้บนหลักร้อยนั่นเองเข้าใจไหมคะพวกเดียวกันอยู่ด้วยกันเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ก็คือหลัก10ก็อยู่กับหลัก10ได้เลยส่วนหลักร้อยก็นำไปไว้กับหลักร้อยโอเคไหมคะ คราวนี้ใส่เครื่องหมายบวกหน้า60ค่ะแล้วก็คิดหลักร้อยเลยค่ะ200บวกกับ600กลายเป็น800ถูกไหมคะแต่จะเขียน800เลยไม่ได้เนาะต้องบวกกับที่ทดอีก100ก็คือบวกเพิ่มไปอีก100ค่ะจาก800เพิ่มไปอีก100ก็กลายเป็น900นั่นเองค่ะคำตอบของเราก็คือ967นั่นเองค่ะแล้วก็ตอบเป็นตัวเลขไทยค่ะเสร็จไปอีกหนึ่งข้อค่ะเด็กๆไม่ต้องกังวลนะคะแรกๆก็อาจจะสับสนนิดนึงเนาะเดี๋ยวเราฝึกทำไปเรื่อยๆนะคะ คราวนี้ค่ะวันนี้เนี่ยคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยฝึกทำนะคะโดยจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดที่ 2.3 ลงในสมุดเนาะ โดยเด็กๆต้องเขียนวันที่แล้วก็ขีดเส้นหน้าให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เขียนว่าแบบฝึกหัดที่ 2.3 เนาะแล้วก็เริ่มข้อที่ 1 เลยค่ะให้เด็กๆทำไปพร้อมๆกับครูเลยเนาะข้อที่ 1 เดี๋ยวครูจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะเด็กๆเอาสมุดขึ้นมาแล้วก็ทำไปพร้อมๆกับครูเลยก็ได้เนาะโอเคค่ะ ข้อที่ 1 117 บวกกับ 238 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวตั้งของเราคือ 117 เนาะครูก็นำ117 มากระจายค่ะได้เป็น 100 บวก 10 แล้วก็บวกกับ 7 ถูกไหมคะแล้วก็ใส่เครื่องหมายบวกเนาะต่อไปค่ะ238 เนาะกระจายค่ะได้เป็น 200 บวก 30 แล้วก็บวก 8 อย่าลืมขีดเส้นใต้ 1 เส้นนะคะ ต่อไปค่ะเรามาเริ่มคิดกันเลยเริ่มจากหลักหน่วยเนาะ7บวก8ค่ะ7บวก8ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ7บวก8ได้ 15 ใช่ไหมคะแต่ หลักหน่วยเราใส่15เลยได้ไหม ไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะมันมี10เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นเราขอไปทดไว้ข้างนอกก่อนค่ะ เด็กๆทดในสมุดได้เลยเนาะแล้วก็ไม่ต้องลบก็ได้นะคะเวลาทดเนี่ยไม่ต้องลบนะคะเพราะว่าคุณครูอยากเห็นว่าเด็กๆเนี่ย มีแนวคิดยังไงบ้างก็คือไม่ผิดค่ะทดมาได้เลยเนาะไม่ต้องลบให้เสียเวลาเนาะ7บวก8ของครูเนี่ยได้15เนาะคุณครูทดไว้นะคะข้างๆ15ครูกระจายได้เป็น10บวก5เนาะ10บวก5หลักหน่วยก็คือ5ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นครูนำ5มาใส่ไว้ ในหลักหน่วยได้เลยแบบนี้เลยโอเคไหม คราวนี้หลัก10ก็คือ10ถูกไหมคะ10เอาไปไหนคะ เอาไปทดในหลัก10ถูกไหม ทดแบบนี้เลยคราวนี้ ใส่เครื่องหมายบวกค่ะแล้วก็มาเริ่มคิดหลัก10ต่อเลยเนาะหลัก10ของเราก็คือ10บวก30 10บวก30ก็คือ40ถูกไหมคะแต่อย่าลืมเพิ่มตัวทดข้างบนไปอีก10ค่ะ40เพิ่มไปอีก10ก็กลายเป็น50นั่นเองนะคะเด็กๆอย่าลืมบวกกับตัวทดด้วยเนาะถ้าไม่บวกก็คือผิดนะคะโอเคค่ะต่อไปใส่เครื่องหมายบวกแล้วก็ไปเริ่มคิดหลักร้อยเลยค่ะ หลักร้อยเนี่ย100บวก200ก็กลายเป็น300นั่นเองค่ะ โอเคคำตอบของเราก็คือ355นั่นเองค่ะแล้วก็เด็กๆอย่าลืมตอบนะคะตอบอบต ตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะแล้วก็เสร็จ1ข้อค่ะเด็กๆอย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะแล้วก็ไปต่อที่ข้อที่2เลยค่ะ เดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้ดูอีก1ข้อนะคะข้อที่2เนาะทำไปพร้อมๆกับครูเลยนะคะ ข้อที่2โจทย์บอกว่า392บวกกับ360เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเนาะ กระจาย392ก่อนเลยค่ะ392กระจายเป็น300บวก90บวก2โอเคไหมคะแล้วก็ใส่เครื่องหมาย บวกโอเคนะคะ แล้วก็กระจาย360ค่ะ360กระจายได้เป็น300บวก60แล้วก็บวก0ถูกไหมคะคราวนี้เรามาเริ่มคิดหลักหน่วยนะคะ2บวก0ก็ได้เป็น2โอเคนะคะแล้วใส่เครื่องหมายบวกค่ะแล้วก็มาเริ่มคิดในหลัก10ต่อเลยเนาะหลัก10ก็คือ90บวกกับ60ค่ะได้เท่าไหร่คะเด็กๆคิดง่ายๆก็คือเอา9บวก6ก่อนนะคะ9บวก6ก็เป็น15ใช่ไหมคะแต่มันอยู่ในหลัก10เนาะมันก็คือ150 150เด็กๆจะใส่150เลยได้ไหม อันนี้คือหลัก10เนาะ150เนี่ยมันเกินหลัก10ไปแล้วถูกไหมคะมันมีหลักร้อยเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นเราจะใส่150เลยไม่ได้ค่ะไปทดก่อนเลยค่ะ150เนี่ยครูเขียนกระจายได้เป็น100บวกกับ50ถูกไหมคะ หลัก10เนี่ยก็คือ50ครูก็นำ50เนี่ย มาใส่ไว้ใต้หลัก10ของเราแบบนี้เลยค่ะเห็นไหมคะ ต่อไป100 100เอาไปไหนคะ100ก็ นำไปทดไว้บนหลักร้อยแบบนี้เลยค่ะเห็นไหมคะ ต่อไปค่ะใส่เครื่องหมายบวกแล้วก็ไปคิดหลักร้อยได้เลยเนาะหลักร้อยของเราก็คือ300บวกกับ300ได้เป็น600แต่ มีทดอีก100ค่ะ600เพิ่มไปอีก100ก็กลายเป็น700นั่นเองค่ะคำตอบของเราก็คือ752นั่นเองแล้วก็ตอบเป็นตัวเลขไทยแบบนี้เลยค่ะ โอเคค่ะเด็กๆ เพราะฉะนั้นการบ้านของเด็กๆวันนี้นะคะ ก็คือแบบฝึกหัดที่ 2.3 นะคะทำลงในสมุดเนาะตามตัวอย่างที่ครูทำให้ดูเลยนะคะ แสดงวิธีทำแล้วก็เขียนในรูปการกระจายเนาะเหมือนในตัวอย่างเลยค่ะ ข้อที่ 1 กับข้อที่2เนี่ยเมื่อกี้เราทำกันไปแล้วพร้อมๆกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 คุณครูให้เด็กๆไปทำเองนะคะ เด็กๆ ถ้าทำไม่ได้นะคะ เด็กๆ ไม่ต้องกังวลเนาะทักมาถามครูได้ตลอดเลยนะคะ แรกๆ เราอาจจะสับสนบ้างเนาะแต่เดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็เก่งขึ้นเองค่ะเด็กๆ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย